มาเจอกันตอนเย็นอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ครีมทากันยุง ไม่ใช่สิ
ครีมทายุงกัด
ครีมทายุงกัดนะครับ เดี๋ยวเราซูมแป๊บนึง อ่า นี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม อ่า นี่นะครับ ได้มาตอนที่ไปหาคุณหมอตอนฉีดยานะครับ เอาแผลยุงกัดให้ ให้คุณหมอดู คุณหมอก็ อ๋อ ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ คุณหมอแนะนำนะครับ อ่า ครับ เพื่อนๆลองไปหาใช้ดูนะ แล้วก็คุณบอกว่าต้องรีบ อ่า แผลยุงกัดเนี่ยต้องรักษาให้หายภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เพราะถ้าไม่หายเนี่ย มันจะเป็นแผลเราจะรักษายากนะครับ คุณหมอเลยให้ยาตัวนี้มานะครับ คุณแม่คุณพ่อคนไหนก็ไปลองซื้อมาใช้ดูได้นะครับ มา มาดู นี่แผลยุงกัดพี่ปิน โอ้ย แดงเลย แดงเลยนะครับ อันนี้ทาได้หนึ่งวันแล้วเนาะ นี่เข้าวันที่สองนะครับ ทาวันละหนึ่งครั้งก็พอนะนะครับผม นี่นะครับ ทาเข้าไป กึ่ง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  อันนี้หายแล้ว อันนี้แผลแรก
แผลแรก อันนี้แผลที่สอง
อันนี้แผลที่สอง นี่แผลแรก ทามาสองวันแล้ว อันนี้หายแล้ว อันนี้เพิ่งทาในวันเดียวเนาะ นะครับ ยุงก็ชอบมากัดเด็ก เลือดเด็กหวาน
พ่อแม่อยู่ด้วยก็ไม่กัด กัดแต่เด็ก นี่ด้วย
กัดแต่ลูกสาวพ่อนี่แหละ สาวพ่อยังดื้ออยู่ ดึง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 
ขนาดใส่ขายาวมันยังเล็ดลอดมากัดจนได้
โอเคนะครับ ก็ทาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้ก็น่าจะบางลงแล้วนะครับ ก็ ลองไปหามาใช้กันดูเนาะนะครับผมนะครับ พี่ปิ่นก็ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวจะเข้านอนเนาะ
แปรงฟันแล้ว
รอแปรงฟันเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อไปล้างมือก่อนนะครับ ก็จับยาแล้วค่อยมา พาพี่ปิ่นแปรงฟันกับคุณแม่เนาะนะครับ ต้องช่วยกันจับสองคนนะ โอ้ระวังลูกระวังระวังระวังค่ะระวังค่ะ โอเค เดี๋ยวตำปากเนาะลูกเนาะ เขาพี่ปิ่นฟันตอนนี้มีกี่ซี่แล้วครับคุณแม่
มีฟันแปดซี่แล้วค่ะ
มีแปดซี่แล้วยิ้มหน่อยยิ้ม
เก้าก็กำลังจะขึ้น
ว้าวปินยิ้มโชว์หน่อยลูก
ยิ้มแฉ่ง Can you
ยิ้มโชว์หน่อย
Can you
ยิ้มโชว์หน่อย
ยิ้มแฉ่งแฉ่งหน่อยค่ะ
จะจับจะจับลูกห้อยไม่ให้จับหรอก พี่ปิน
พี่จ๋า
จะอี
อี
คนดื้อนะครับ โอเค ขอตัวพาพี่ปินไปแปรงฟันก่อนล้างมือก่อนนะครับ โอเค bye bye พี่ bye bye ก่อนเร็ว
bye bye ค่ะพี่
bye bye
ค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องปินด้วยค่ะ
bye bye ค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ